ภารกิจเพื่อชาติบ้านเมือง ภารกิจที่บอกว่าเราจะทำหน้าที่เพื่อทำให้บ้านเมืองของเราเป็นบ้านเมืองที่ดี ปราศจากการทุจริตคอร์รัปชัน ระบบการเมืองเป็นระบบการเมืองที่โปร่งใส นักการเมืองสามารถตรวจสอบได้ ได้นักการเมืองที่ดีนั้นยังไม่สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีใช่ไม่ใช่ครับพี่น้องครับ ถ้าเราคิดว่าภารกิจเหล่านี้ยังไม่สำเร็จ ภารกิจเหล่านี้ยังเพิ่งเริ่มต้น เราก็ต้องดำเนินการต่อไป เหมือนที่คปท.สู้เรื่องเอาทักษิณติดคุกที่ต้องใช้ระยะเวลา สอง ปีเป็นอย่างน้อย เราเหนื่อยในวันนี้ เราต่อสู้ในวันนี้ เราค้นหาวิธีการ เราตากแดดตากฝน เราไปยื่นหนังสือเราไปยื่นข้อเรียกร้องก็เพื่อให้บรรลุเป้าหมายและวัตถุประสงค์ที่วางไว้ ฉะนั้นแล้วอยากให้พี่น้องมีกำลังใจและคิดว่านี่คือการสั่งสมชัยชนะ นี่คือสิ่งที่เรากำลังบอกว่าเราจะทำให้มีนักการเมืองที่ดี บ้านเมืองที่ดี ผู้บริหารประเทศที่ดี เพื่อทำบ้านเมืองของเราให้กับลูกหลานของเราในอนาคต หลายคนเรียกว่าใช้คำว่าให้มันจบที่รุ่นเรา ผมคิดว่าให้มันจบที่พวกเรานี่แหละครับ ง่ายดี ใช่ไม่ใช่ครับพี่น้อง ไม่ต้องไปหวังพึ่งใคร อาจารย์กบพูดชัดเจนว่าอยากได้อะไรต้องทำเอง ไม่ต้องไปพึ่งพิงใคร อยากได้อะไรก็ลงแรงเอง อยากให้ประเทศเป็นแบบไหนก็ออกแรงเอง ออกแรงเอง ทำเอง แล้ววันหนึ่งเมื่อสำเร็จความภาคภูมิใจก็จะตกอยู่กับพวกเรา ไม่ได้บอกว่าเป็นเพราะคนอื่นทำ ใช่ไม่ใช่ครับพี่น้องครับ เหมือนวันนี้พี่น้องรู้สึกยินดีปรีดา หลายคนที่อยู่ตรงนี้ก็เป็นหลายคนที่เคยไปร่วมต่อสู้กับคปท.ในช่วงแรกๆของอาทิตย์แรกๆด้วยซ้ำไป ผมคิดว่านี่คือความภาคภูมิใจของตัวเอง แม้จะอยู่ในใจก็ตาม แต่เป็นความภาคภูมิใจว่าส่วนหนึ่งของความสำเร็จตรงนี้เกิดจากพลังและแรงกายของพวกเราทุกคนครับพี่น้องครับ